แล้ว
ทักทายแฟนอินโดด้วยนะครับแฟนสิงคโปร์ทางทุกประเทศเลยนะครับวันนี้ดูแลตัวเองด้วยนะ
มาแล้วครับมาแล้ว กลับมาอีกรอบหนึ่งแล้ว เราลอง เฮ้ย
มันอะไร
ได้แล้ว
สวัสดีครับ
ตีคิดถึงตีจัง
สวัสดีครับ
คุณยายยังจำตอนที่ เพื่อโดยไม่มีเหตุผลได้อยู่ค่ะลูก
เดี๋ยวตีหา
ทำไมต้องปิดหน้าปิดตาอย่างนั้นน่ะ
เขาเขินฉันไง
มาหาฟิลเตอร์ก่อน
แต่ก็คือไม่ได้ฉันก็ไม่ได้จะคุยหรอกนะพี่ฟิล์ม
เพราะยายเข้ามาดูเพราะว่าเห็นตีเข้ามาดูใช่ไหม
อะไรพูดอะไรอ่ะเสียงเลย
สบายดีครับพี่
สบายดีค่ะน้องดีสบายดี
ยายสวัส ดีนะครับ
โจ้ สบายดีค่ะกินขนมจีน
ยายกินกระต่ายอยู่แล้วครับ
อะไรนะ
ยายกินกระต่ายอยู่แล้วครับ
กระต่ายของคุณยายเดี๋ยวรอให้เกิดว่า เกิดทุพพิกภัยอ่ะแบบเหมือนของมันหมดเซเว่นอะไรๆก่อนก็คือกระต่ายของยายก็คือจะเป็นเนื้อ โปรตีนเป็นโปรตีนหลัก
เอาออกไง สบายดีครับพี่ฟิล์ม
เพื่อน ไปเพื่อน
เบล ยายเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ยายก็คือ หนีกรุงเทพจ้ะ ยายมาอยู่ต่างจังหวัด
ยายอยู่ไหนครับ
ยายมาอยู่ต่างจังหวัดยายมาประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ยายหนีไปไกลมากเลยอ่ะ
แล้วเพราะว่างานเขาก็คือไม่ได้ว่ามีแล้วแบบเหมือนช่วงนี้ก็ไม่ได้มีงานถ่ายงานอะไรอะไรเงี้ยแต่ก็เลยแบบอ่ะ หนีมาแบบเหมือนมาอยู่เงียบ แต่ก็คือเงียบ
แต่ยายไม่ได้เป็นคนประจวบใช่ไหมฮะ
ยายไม่ได้เป็นคนประจวบค่ะยายไม่ได้เป็นคนตั้งแต่ต้นด้วยค่ะ
ยายเป็นนางฟ้าครับ
ตีบ้าจังเลยอ่ะตีอ่ะไม่เอาดิ
ประจบเก่งปากหวานเนาะพระเอกคน
<laughs>
ฟิล์ม
นี้อ่ะ
พูดจริง
อย่าเพิ่ง กวนได้ปะ
อะไรนะ
ๆอะไรนะครับ
ฟิล์มอย่าเพิ่งกวนได้ปะ ตีเขาหยอด
โอเคโอเค <coughs> เดี๋ยวผมจะให้ยายนั่งคุยกับตีแล้วผมจะนั่งดู
ได้ ไรวะ
อืม
ตี บ้าจัง ก็คือเมื่อก่อนแบบ
ผมจะอยู่เป็นสักขีพยาน
ได้ มาสักขีพยานก็คือน้องตีก็คือเมื่อก่อนจะแบบตอนไปถ่ายอะไรสักอย่างคุณยายก็จำไม่ได้ละแต่น้องตีก็คือชอบจะแบบเปลี่ยนเสื้อได้ไม่มีความจำเป็นแล้วก็แบบโดยที่แบบเอ้ยเปลี่ยนแล้วก็ไม่ได้ไม่อายอะไรเงี้ยคุณยายก็ถือว่าแบบเป็นเหมือนเป็นบุญเป็นคุณได้แบบให้กับคนสูงอายุอะไรอย่างเงี้ย
เขาหุ่นดีไงยายเขาก็เลยต้องขายของหน่อย
ผมเปลี่ยนเหมือนผมเปลี่ยนตามพี่ฟิล์มอะครับพี่ฟิล์มชอบเปลี่ยนแบบนี้อะ
เฮ้ยบ้าน่า
แต่ก็อันนี้ก็
ละครเรื่องใหม่น่าดูเนี่ย
จริงอันนี้ก็ confirm ว่าเรื่องจริง
ของเขาดีครับยายผมเช็คของแล้ว
ทำไมนะ
ผมเช็คของแล้วของเขาดี
เช็คของด้วย
พี่ แกก็ไม่เถียงแล้วกัน เธอกินอะไรหรือยังเย็นนี้
ยังครับ
ยังเลยครับ
มันจะทุ่ม
เดี๋ยวไลฟ์เสร็จจะไปกินข้าวจะรอดูละคร
เรื่องอะไร
ยายต้องดูละครผมนะ
ได้ พายุยาย
วันนี้ตอนแรก
แล้วพายุ
ฮะ
เหรอ
พายุยายครับเรื่องพายุยาย
ก็คือที่ หายกันทั้งตนจ้ะ ดูสิ คิดถึงพี่ตีจังพี่ฟิล์มว่าคิดถึง
คิดถึงเหมือนกันครับ
ไม่ได้เจอเลย ตรีไบรท์
ใช่ครับ
ของดีของดีของ
ยายนี่ไลฟ์ผมนะยายไม่คิดถึงผมบ้างเหรอ
ทำไมคิด ก็คิดถึงแต่ว่าเราอย่าเพิ่งมาแบบเหมือนเขาเรียกอะไรนะเหมือนมาอ้างสิตอนนี้แป๊บนึง แบบอย่าเพิ่งดิแบบ
<laughs>
ยายเจอพี่ฟิล์มบ่อยไงแต่ยายไม่ค่อยเจอพี่ตีไม่ค่อยเจอ ไปก่อนแบบ
นี่
ยายก็เลยไม่คุยกับผม
ผมไม่เคย
คุย
ผมไม่เคยไลฟ์เลยนะครับ
จริงเหรอคะ
นี่คือครั้งแรกแล้วเนี่ย
แต่ครั้งแรกไม่เจ็บ คุณยายทำเบา
<laughs> แล้วถ้าครั้งต่อไปอ่ะ
ๆไม่ จะแซวเบาๆจะแซวเบาๆไม่ได้
อ๋อ
แล้วครั้งต่อไปครับยาย
ครั้งต่อไปก็คือกัดเวอร์จ้ะ
ไลฟ์ใช่ไหมครับไลฟ์ใช่ไหมครับ
ใช่คุณอยากกัดเวอร์เลยแต่จะอธิบายถึงว่าทำไมถึง <laughs> ทำไมหนอกนมของพี่ตีถึงไม่มีลักษณะเหมือนของแข็ง อย่างเงี้ย ไอจังตรงนี้แบบ ต่างตรงนี้แบบที่ประจวบคือแบบมันกำลังจะมืดแล้วอะ เกิดปะไม่รู้
ที่นี่ก็มืดครับยายพระอาทิตย์จะตกดินแล้วครับ โอ้ยสวยอ่ะ
ผมสักด้วยนะพี่
อะไรนะคะลูก
เฮ้ย เท่ไม่ไหว พี่เป็นคนมีหลายหน้านะน้อง
อืม เธออันนี้เขาทำกันยังไงทำไม่เป็นแบบ ฉันอยากมีแบบ เมื่อก่อนจะเล่นให้มันมีหนวดอ่ะเธอก็ไม่เป็น ก่อนจะทำแล้วมันมีหนวดด้วยอ่ะ ปะ
ผมสวยไหมยาย
อุ๊ยดูจังเลยอ่ะ
สวยไหม
เธออย่ามา เธออย่ามาแย่งชิงสิ
อ่ะ
แข่งกับยาย
มองไม่เห็น
เดี๋ยวเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้ฉันกด
เฮ้ย
เฮ้ยมัน
นี่เป็นคนแบ๊วๆครับ
แต่ว่ามันหายไปแล้วอะ เหรอ อ่าใช่เออสงสัยยายทำไม่เป็นอันนี้เรื่องจริงทำไม่เป็นจ้ะ
ตีครับ คุณตีครับ
ครับ
คืนนี้คุณตีจะดูละครผมไหมครับ
ดูดิครับ
รอดูนะครับ
ครับผมตื่นเต้นไหมพี่เรื่องนี้เป็นไงบ้างครับ
เอามา
ฮะ
เป็นไงบ้างครับเรื่องนี้
เรื่องนี้สนุกมากครับบอกเลยว่าสนุกมาก
พี่ปี คุณอาจารย์เหมือนสัมภาษณ์รายการทอกระเทยดี
ฮะอ่ะ ได้ครับยายมา
ไหม เรื่องนี้กับเอสเธอร์ เอสเธอร์สุปี เขาเป็นแบบ
ครับ
ผู้หญิงน่ารักถูกไหม แต่คุณยายเอสเธอร์เนี่ยแบบเวลาเต้นเวลาเขาออกลีลาเนี่ยเขาเป็นแบบเขาจะเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยเธอเจอเหตุการณ์แบบนั้นบ้างหรือไม่
ใช่ ในกองไม่ค่อยครับยาย
เหรอ แต่นอกกองเนี่ย
ผมหา ผมมี ผู้ชายคนหนึ่งมาให้ยายคุยด้วยครับ
อันไหนลองดูสิเดี๋ยว เขาดีจริงหรือเปล่า
เขาดีจริงครับแต่ว่า ทำไมเขาบอกว่า only three guests can be in your life room
โอเคเดี๋ยวกูไปก็ได้
อ้าวยายอย่าพึ่ง
ไม่ใช่ยายมัน ยายต้องอยู่ก่อนไม่ได้ ไม่ให้ยายไป
อ้าว นั่นแหละ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมีคอมเมนต์บอกวันนี้น้องตีหล่อจังก็คือไม่เถียง บ้างเลย
ทำไมทุกคนลืมผมหมดเลยอันนี้มันไลฟ์ผมนะ
<laughs>
ไม่ลืมทุกคนเขาจะเตรียมจะดูละครเกินในช่วงหัวค่ำนี้แล้วเขาก็แป๊บหนึ่งตี
อ๋ออ๋อโอเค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 
หิวข้าวเลยครับ
ยอมให้
คอนแทคเธอแล้วฉันก็คือเดี๋ยวฉันก็
ยายหาย
อ้าว เสียงหายเฉย
ทำไมเราไม่สามารถอินไว้คนเพิ่มได้
คอมเมนต์บังหน้าผมหมดเลยผมไม่เห็นหน้าตัวเองเลยอะ
เห็นยัง อ้าวยายค้างอ่ะ
เอ้ย อ้าว นี่รอดูแล้วเนี่ยเมื่อ
ยายค้าง
ไหร่ละครจะมาเนี่ยพี่ฟิล์มแอบดูไปยัง
20:15ยายไปแล้วยายน่าจะเน็ตไม่ดี
ไม่แอบดูไปยังเรื่อง
นิดหน่อยนิดหน่อย บอกเลยว่าเดือด
ละคร
ละครละคร อากาศอากาศร้อนอากาศร้อน
ไหนอีกคนนึงอ่ะใครจะเข้ามา
เราชวนแล้วอ่ะเขาไม่เข้ามาสักทีอ่ะเราไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอ่ะ เมื่อไหร่รายการเราจะออกอ่ะ
รายการอะไรครับ
รายการที่ผมชนะคุณอ่ะ
ไอ้ ว่ายน้ำมาเหรอซูเปอร์แมทใช่ไหม
เออ เมื่อไหร่คนดูจะได้รู้ว่าแบบเออผมเก่งนะ
เดี๋ยวก็รู้ยังไม่อายกันเนี่ย
คือน้องเล่นละครเก่งแล้วหล่อกว่าแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องแบบมีสักอย่างที่ เราอยากจะเก่งกว่าน้องดีกว่าน้องบ้างอะไรแบบนี้
อืม เอ้ย ผมชนะต่างหาก พี่อย่าแพ้
เฮ้ย ของแบบนี้ต้องไปดูกันในรายการซูเปอร์แมทนะครับทางรายการด้วยนะครับ ขายของครับ ขายของ จริงๆเรามีอีกหนุ่มหนึ่งนะครับแต่ว่า เรากดอินไว้เขาและมันไม่ขึ้นครับ
ทำไมอ่ะ
ขอความคิด ขอถามคนดูดีกว่าขอถามคนดูว่าเห็น มีความคิดเห็นยังไงบ้างครับกับตีใส่ชุดว่ายน้ำ
มีตีใส่ชุดว่ายน้ำด้วยผมดูคอมเมนต์ก่อน
เออ เราอยากรู้ครับใครใครที่ได้เห็น น้องน้องชายผมใส่ชุดว่ายน้ำอันแสนเซ็กซี่กับหุ่น ที่เซ็กซี่มากๆแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับ รอฟังคอมเมนต์อยู่นะฮะว่า
ผมตื่นเต้นว่ะผมไม่เคยไลฟ์สดเลยเนี่ย
ที่สาวๆฮะ
ผมไม่เคยไลฟ์ใน IG เนี่ย
ไปไลฟ์ในไหน
ไม่เคยไลฟ์ไงปกติแล้วอ่ะ อยู่ไม่สุขเลยเนี่ย
เรายุ่งไงเราแบบเวลาว่างไม่ค่อยมีหรอก เฮ้ยเขาบอกไม่ได้มองหน้าเลยค่ะกรี๊ดสลบเลยค่ะ ตายไปเลยค่ะล่ำมากค่ะ
ของพี่ฟิล์มมาล่ำกับผมอีกจริงๆอ่ะ
อืมเอาอะไรไปล่ำครับน้องครับ เราชวนพี่ไบร์ทแล้วอ่ะแต่ว่าพี่ไบร์ทเข้าไม่ได้ครับ ตีกดชวนได้ไหม
กดไม่เป็นครับ
กดกดรูป
กดไงอ่ะ
มุมขวาล่าง มันจะมีรูปเครื่องหมายที่เป็นวิดีโอและมีเครื่องหมายบวกอยู่ตรงข้างในอะ
มุมขวาล่าง
ข้างๆข้างๆช่องคอมเมนต์อ่ะกดเข้ามาแล้วก็เลื่อนไปดูที่เลื่อนไปข้างล่าง
ผมมีแต่รูปจดหมาย แบบว่า ใช่ปะ กดไปแล้ว
รูปที่เป็นเหมือนกล้องวิดีโอแล้วเครื่องหมายบวกอยู่ข้างในอะมีปะ
ไม่มีมีแต่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ
รูปรูปจรวดอะเหรอ
อะไรวะ
เออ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 เป็นว่าพี่นึกออก
พับ พับกระดาษอ่ะ
เราชวนไม่ได้จริงๆเราไม่เข้าใจ
อุ๊ย ผมว่าต้องเข้าใหม่โหลดใหม่อีกรอบ
นั้นเดี๋ยวมาใหม่ <laughs> เราจะไลฟ์จนกว่าเราจะพอใจ เดี๋ยวนี้ไปไหน